แล่นไปเรื่อยๆ เลยค่ะพี่น้องคะ สำหรับยอดวิวเพลงลำโขงบ่กั้นฮัก ของอีหล่าน้อยอ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหค โดยอาจารย์บิ๊ก ภูมิรินทร์เป็นคนแต่ง อาจารย์สวัสดิ์ สารคามเป็นผู้ใส่ดนตรี สำบายดีค่ะพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ FC ของหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร FC ของอีหล่าน้อยอ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหค FC ของคุณย่ากะมาแล้ว JO2 Official และสนับสนุนโดย
ผ้ามัดผมบรินดา สีหวานหวาน เย็บดีดี บ่รั้งผม หาซื้อได้ในช้อปปี้เด้อพี่น้องเด้อ มีหลายสีให้เลือกนะคะ
พี่น้องคะ ลำโขงบ่กั้นฮัก เพลงของอีหล่าน้อยได้ปล่อยไปเมื่อวันที่ 12 มื้อก่อน มื้อสองมื้อค่ะพี่น้อง ได้ปล่อยไปแล้วสองมื้อ ยอดวิวทะลุ 400,000 แล้วนะคะพี่น้องคะ ตอนนี้ยังติดในมาแรง ถึงแม้นว่าสิปล่อยไปหลายมื้อแล้ว <coughs> แต่ก็ยังอยู่ในมาแรงอยู่ มื้อนี้อยู่ในที่ 24 มาแรง ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ก็ยังอยู่ในมาแรง เพราะว่าช่วงนี้ในช่วงที่เปิด ช่วงที่ปล่อยเพลง มันมีข่าวฟุตบอล กระแสฟุตบอล ข่าวฟุตบอลสิมาแรงอันดับหนึ่ง แต่ของอีหล่าได้ขนาดนี้ ตอนนี้ขึ้นทะยานขึ้น 400,000 ก็ถือว่าเป็นที่พออกพอใจของผู้เพิ่นเฮ็ด บ่ว่าสิเป็นย่านุ บ่ว่าสิเป็นพ่อจ๋า แล้วก็ไทเฮาก็ปั่นไปเรื่อยๆ ยอดวิวก็ขึ้นไหล ไหลไปดีพอสมควรอยู่พี่น้องคะ ตามที่คุณย่าว่านั่นแหละ เพลงน้องเป็นเพลงที่ม่วน หลังจากที่ใช้คำว่าปั่นแล้ว หลังจากนั้นเสร็จจากงานว่าปั่นแล้ว ก็สิเป็นการดูด้วยความชอบ ตอนนี้ก็ยังเป็นการดูด้วยความชอบ หรือแม่ๆ บางคนก็อยู่ในอาการปั่นอยู่ แต่คนทั่วไปจะเบิ่งแบบมักเลย อยากร้องตามได้เห็นไหม เพราะว่าเป็นคำที่ม่วน เป็นเพลงที่ม่วน ดนตรีม่วน อีหล่าน้อยก็ร้องม่วน ก็เลยเป็นสำหรับคุณย่านะ อยากร้องตามให้ได้เลย เปิดทุกมื้อ ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้า เฮ็ดอิหยังก็ซ่างก็เปิด เปิดฟังตลอด เปิดฟังเรื่อยๆ อาจสิบ่อยู่ในอาการปั่นเนาะ แต่ว่าฟังบ่เซาจักเทื่อ อันนี้ก็เฮ็ดให้ยอดวิวไหลได้คือกัน และยังที่น่าภูมิใจคือแม้สิผ่านมาสองมื้อ แต่ยังอยู่ในอันดับติดมาแรงอยู่ ถึงว่าสิเป็นเลขโตหลายๆ ก็ซ่าง แต่ยังอยู่ในมาแรงก็ถือว่ายังเป็นกระแสอยู่พี่น้องค่ะ สำหรับเพลงน้องอ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหค ลำโขงบ่กั้นฮัก เป็นที่ 400,000 นี่ มื้อวานนี่แป๊บเดียวหมื่น แป๊บเดียวหมื่นเด้ ที่คุณย่าเข้าไปเบิ่ง คือเราจะต้องเช็คอยู่แล้วเวลา ด้วยความเราติดตาม เฮาติดตามอยู่ประจำอยู่แล้ว พอไปเบิ่งปุ๊บก็ต้องเช็คยอดวิวอยู่แล้ว แล่นตลอดพี่น้อง ฟังยามใดไปเบิ่งยอดวิวให้ก็แล่นตลอด ยอดวิวสิไหลไปเรื่อยๆ และที่สำคัญ ช่องเมืองนอกเอาไปรีแอคชั่นหลายแฮง ช่องนี้ก็คือกันพี่น้องค่ะ ช่องเนี่ย ช่องที่คุณย่าสิเอาให้เบิ่งเนี่ย เพิ่นสิเอาไปรีแอคชั่นแล้วเพิ่นอธิบาย เพิ่นทึ่งในความเป็นอาร์ติสต์ ก็คือนักร้องของคนไทยตัวเล็กๆ แต่เป็นอะไร เป็นศิลปะของภาคอีสาน เขาเจ้าได้อธิบาย คุณย่าก็แปลได้บ้างเป็นบางคำ เนื่องด้วยเพิ่นเป็นคนเว้าภาษาอังกฤษ แล้วก็คุณย่าก็ได้ศัพท์แน่นอนนะ แต่ที่แน่ๆ ก็คือเป็นศิลปะอีสานที่เพิ่นทึ่ง บางครั้งเพิ่นก็ไปจับเอาที่มิวสิก ที่ MV เพิ่นก็ตามนี่นะ เพิ่นอาจสิบ่เข้าใจในทุกคำ แต่เพิ่นก็ใส่แปลอยู่นะคะ เพิ่นก็ใส่แปลในอันทรานสเลทแปลให้เบิ่งอยู่ ในกูเกิลแปลให้เบิ่งอยู่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่มียูทูบเบอร์ต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย หลายชาติ บ่รู้ว่าเพิ่นนี่ ผู้เพิ่นอันนี้เพิ่นเป็นชาติใด ผู้ใดรู้คอมเมนต์ใต้คลิปให้คุณย่าเบิ่งนะคะ แต่ที่แน่ๆ คือเพิ่นทึ่งในความสามารถของอีหล่าน้อย แล้วก็การแต่งตัว วัฒนธรรม คำร้อง เวลาถึงตอนอีหล่าน้อยร้องยามใดดอกเบิ่งภาพเพิ่นไปเรื่อยๆ ตามด้วยนะคะพี่น้องคะ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นพักๆ พักๆ แล้วเพิ่นก็สิอธิบายไปนำ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความดังความปังของอีหล่าที่คนต่างชาติ แม้แต่คนต่างชาติก็เอาไปรีแอคชั่น แล้วก็เอาไปอธิบายอย่างละเอียด เห็นไหมว่าแต่ละวรรค แต่ละวรรคของการร้องเพลง แล้วก็น้ำเสียงของคนร้องเพลง แอคชั่นของคนร้องเพลงเฮ็ดได้ดีขนาดใด อันนี้เพิ่นก็เอาไปรีแอคชั่นในแนวบวก ก็เฮ็ดให้อีหล่าน้อยเริ่มมีกระแสในต่างประเทศนำ อันนี้ก็เพิ่นก็ปล่อยออกมาแป๊บเดียวเพิ่นก็ได้ยอดวิวหลายอยู่นะคะพี่น้องค่ะ ก็ถือว่าเป็นการซอยประชาสัมพันธ์ เพิ่นเอาไปรีแอคชั่นก็ถือเป็นการประชาสัมพันธ์ให้อีหล่าน้อยในต่างประเทศนำ ทำให้คนต่างประเทศเขาเจ้าก็สิมาฮู้จักนักร้องที่ชื่อว่าอ๊ะอาย สกุณาพร ที่มีการแต่งตัวเป็นเอกลักษณ์ เป็นสไตล์ เพลงนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของคนอีสานคนลาว เสื้อผ้าที่สวยงามและเสียงร้องที่ชัดเจน และเพลงตอนอีหล่าน้อยเล่นเสียงเล่นหยังแล้วเพิ่นก็สิอันนี้ออกมา เพิ่นสิรีฟังอีกว่า แล้วก็หยุดอธิบาย อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งสมแล้วที่ เพราะว่าเพิ่นไป ขณะที่เพิ่นไป ไปรีไปเปิดอยู่ข้างเพิ่น เพิ่นก็ต้องฟังหลายๆ รอบแล้วพี่น้องคะ ก็ทำให้ยอดวิวของอีหล่าเพิ่มขึ้น ซอยในการยอดวิวในการเพิ่มขึ้นนำ อันนี้เป็นความที่น่าชื่นชม เป็นความดังความปังของอีหล่า บ่ธรรมดานะคะ เป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจแทน ยอดวิวก็ไหลไปเรื่อยๆ ขึ้น 400,000 แล้ว ก็ได้มื้อละแสนอยู่ ก็โอเคอยู่ ก็ยังติดหนึ่งมาแรง โอ้ ก็ยังติดในมาแรงอยู่ ก็ขอบคุณ FC แทนอีหล่าที่ซอยกันปั่น ซอยกันเบิ่ง สนับสนุนอีหล่าเนาะค่ะเนาะ ส่วนสายปั่น ตอนนี้ก็ยังปั่นต่อ คุณย่าเชื่อว่าย่าๆ หลายคนที่ฮักแพงอีหล่าคักๆ น่าสิกำลังปั่นอยู่คือกัน ตื่นขึ้นมาปั่นต่อ อันนี้ก็สนับสนุนอีหล่าอย่างมีความฮักให้อีหล่าโดยไม่มีข้อแม้ โดยบ่มีเงื่อนไข ฮักคักฮักแน่ ฮักเด็กน้อยคนชื่อสกุณาพรเสียงวิหค และคณะหมอลำเสียงวิหค พ่อจ๋าอีหล่าน้อยจะสิดังสิปังต่อไป ก็อยู่กับ FC เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ สวัสดีค่ะ